เกิดอะไรขึ้นทำไมสนั่นโซเชียลเลยทีเดียว เพราะไม่ว่าจะเป็นกูรูหมอลำดัง ไม่ว่าจะเป็น FC แฟนคลับแฟนหมอลำ
ค่ะ
ถล่มโซเชียลโพสต์ถึงแพรวพราวแสงทอง แห่กันออกมา save และปกป้องคุณแพรวพราวแสงทองกัน
ค่ะ
คือเรื่องมันมีอยู่ว่าเนาะสาวกุ๊ก
อืม ทุก
ประเด็นที่แพรวพราวแสงทองเนี่ยถูกด่ามาเป็นปีๆ หลายๆคนก็รู้ว่าเขาทำผิด แต่ว่าเขาก็ยอมรับผิดไปแล้ว แล้วก็คือด่าแล้วจบแล้ว
ใช่ อืม ใช่ ก็คือแยกทางกับอดีตสามีก็เป็นปีๆกว่าแล้วเนาะก็ต่างคนต่างทำงาน
อืม อืม
ต่างคนต่างมีหน้าที่รับผิดชอบ แล้วก็มีหน้าที่รับผิดชอบร่วมกันก็คือลูก
อืม
ลูกทั้งสองคน
อืม
เขาก็ยังรับผิดชอบร่วมกัน
อืม
แต่สำหรับเพจหรือคนที่ตามเขาไม่หยุดไม่หย่อน อย่างเช่น
อืม
กลุ่มหมอลำใหญ่เนาะ อย่างกลุ่มหมอลำ .com เนาะสาวไอ
อืมอืม
หมอลำแฟนคลับ
อืม
.com ที่มีแฟนคลับหมอลำเป็นแสนๆคนอยู่ในนั้น ก็ออกมาโพสต์แล้วก็
อืม
save ถึงแพรวพราวแสงทอง พูดถึงแพรวพราวแสงทองกัน
อืม
เพราะว่าก็เห็นทางหมาดำตามกัดไม่หยุด
อืม
มันจะอะไรกันนักกันหนา
อืม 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 อืม
หลายๆคนก็เข้ามาคอมเมนต์
อืม
เขาเบื่อไงกับข่าวนี้
อืม
เมื่อไหร่จะจบ
อืม
เมื่อไหร่จะ
อืม
เลิกตามแซะตามกัดเขาสักที เขาก็เลยใช้คำว่าหมาดำ
อืม
ทุกคนก็น่าจะรู้ว่าใคร
อืม อืม
นั่นแหละแล้วกูรูหมอลำก็ได้ออกมาพูดถึงด้วยเนาะ
อ่ะ อ่า ใช่ คืออันเนี้ยคือแฟนหมอลำหรือว่าชาวเน็ตออกมาแสดงความคิดเห็น แต่เดี๋ยวเราอยากให้ทุกคนฟังกูรูหมอลำชื่อดังท่านนี้ที่พูดถึงประเด็นนี้กันเนาะ
ค่ะ ค่ะ
นั่นก็คือนะคะคุณสัญชัยทอล์ก
ค่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตเปิดคลิปเสียงให้ทุกคนฟังกันนะ
ค่ะ
ก็งงอยู่เดะ งงว่านางทำอะไรผิด แต่ถ้าถามว่านางเฮ็ดหยังผิดนี่ตีกันตาย เพราะหยังรู้บ่ครับ เพราะฝั่งหนึ่งก็สิอ้างเรื่องศีลธรรม จริยธรรม ว่านางนอกใจสามีนู่นนี่นั่นนะครับ ไม่ยอมจบบ้างละ พูดไม่เป็นคำพูดอะไรบ้างละนะครับ ส่วนอีกฝั่งที่เขาเห็นใจ คือบ่ได้เชิงเห็นด้วยดอกแต่เห็นใจ ว่าการที่นางนอกใจน่ะสาเหตุคืออิหยัง 1 2 3 4 4นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าถามว่านางเฮ็ดหยังผิดเนี่ยตีกันตายนะครับ แต่คำถามที่อยากจะถามก็คือว่า นางทำผิดอิหยังร้ายแรงขนาดนั้นเลยบ่ถึงขั้นที่ต้องมาเฮ็ดอิหยังกับนางแบบนี้ นางเฮ็ดผิดขนาดนั้นบ่ นั่นแหละคือสิ่งที่อยากถามนะครับ สิเอากันขนาดใด เอานางให้ตุยไปเลยบ่ เอานางให้บ่มีจุดยืนในสังคมบ่ เอาให้วงนางเจ๊งเลยบ่ เอาให้นางแบบหายไปจากสังคมเลยบ่ สิเอากันถึงขนาดใดนะครับ อย่าลืมนะ ต่อให้คุณคิดว่านางคือคนผิดเนี่ย แต่การที่เราไปลงโทษเขาซ้ำๆเนี่ย บางทีคนที่มันผิดในสายตาคุณน่ะ เขาก็อาจจะกลายเป็นเหยื่อหรือผู้ถูกกระทำก็ได้นะครับ ก็เอาจริงๆผมก็บ่ได้ว่าเป็น FC ที่ว่าอิหยังขนาดนั้น เพราะว่าไปเจอช็อตที่ว่า นางไล่คนออกจากเวทีอะ เราก็เลยรู้สึกว่า เออ ถ้าบ่ดังสิเฮ็ดแบบนี้บ่ รู้สึกว่าเป็นศิลปินที่เซินขึ้นในมุมส่วนตัวผมนะ แต่บ่ได้ตาม แต่กับเหตุการณ์เนี่ยคือแบบมันไม่จบไม่สิ้นอะ แล้วนางก็ไม่สามารถเงียบได้ นางก็ต้องอยู่ในโซเชียล แล้วบัดที่นี่คือแบบอย่าพลาดอะ อย่าพลาด พลาดปุ๊บเนี่ย เอานางมาเฮ็ดนางเป็นตัวตลก ด่านาง แซะนาง คือ 24 ชั่วโมงอะ นางต้องเป๊ะอะ คืออยากสิบอกว่าหลวงพ่อวัดป่าก็เฮ็ดบ่ได้นะครับ หลวงพ่อวัดป่าก็ยังทำไม่ได้เลย คุณมีคนจ้องจะจับผิดนางตลอดเวลา คือจะไปจบที่ตรงไหนอะนะครับ คืออย่าลืมนะว่านางก็แค่ผู้หญิงคนหนึ่งที่มีลูก แล้วชีวิตครอบครัวมันล้มเหลวนะครับ มีวงมีลูกน้องที่ต้องดูแล คือถึงไม่ได้คาดหวังว่าให้ต้องไปเห็นใจนางนะครับ แต่อย่างน้อยคำว่าเพื่อนร่วมโลกหรือคนอีสานนำกัน ส่วนหลายมีแต่คนอีสานนะครับ มันก็ควรจะให้อภัยกัน คนทำความผิดอื่นๆฆ่าคนตายอะเรายังให้อภัยได้ อันเนี้ยนางเฮ็ดผิดขนาดนั้นเลยบ่ สิเอากันขนาดใดอะจั่งสิพอใจนะครับ ฝากไว้ให้คิดแล้วก็ฝากเป็นคำถาม
อ่ะก็คือคุณสัญชัยเนี่ยออกมาแสดงความคิดเห็นว่าทางด้านแพรวพราวแสงทองเนี่ยถามเรื่องที่เคยเป็นเรื่องจุดประเด็นเรื่องที่เขาทำผิดถามว่าผิดไหมมันก็ผิด
อืม ค่ะ อืม ผิด
เขาก็ถูกด่าไปแล้วแล้วมันควรจบได้แล้วมันผ่านมาเป็นปีๆไม่พอคือไม่จบนะตอนนี้คือมีบางคนที่ยังไม่จบไม่จบไม่พอตามด่าตามแซะถึงบุพการีถึงพ่อถึงแม่เขาไปโกรธไปแค้นไปเครียดอะไรให้ขนาดนั้นแพรวพราวทำผิดถามว่าผิดเนี่ยผิดถึงขั้นต้องด่าพ่อด่าแม่เลยไหม
ใช่ ใช่ อืม ขนาดนั้น อืม
อืม
เขาก็ผิดกับอดีตสามีเขาก็ยอมรับอยู่นะเขาก็ยอมรับหมดทุกอย่างแต่เขาก็ไม่ได้ผิดกับคนที่ดราม่าตามด่าเขาเป็นปีๆนะ
อืม อืม
เออ แต่คนพวกนั้นมันหาผลประโยชน์ไง
อืม
มันก็
อืม
มีคนมาคอมเมนต์มาโพสต์อะไรก็มีรายได้มีอะไรทุกอย่างประมาณนั้นแหละแต่คนไปคอมเมนต์ไป
อืม
ตอกย้ำคนอื่นอ่ะเขาเรียกยิ่งล้มยิ่งเหยียบอ่ะ
อืม อืม
ก็ไม่รู้ว่าเป็นคนประเภท
อืม
ไหนนะ เออ
อืม
ก็นั่นแหละทางกลุ่มหมอลำ .com ก็เลยออกเข้ามา save มาโพสต์มาอะไรมาคอมเมนต์นี่แหละ
อืม
หลายๆคนก็เลยมาพูดถึงบางคนเนาะบางทีเราทำข่าวนี้เหมือนกันสาวไอเขาก็มาคอมเมนต์ด้วยนะว่าอุ้ยเบื่อเอาข่าวอื่นมาทำหน่อยทำไมไม่จบไม่สิ้นสักทีอะไรประมาณเนี้ย
อืม อืม อืม
เข้าใจอยู่ว่าเป็นคนดังคนอะไรแต่ทำไม อย่างเช่น แพรวพราวกับอดีตสามีเขาก็ไม่ได้มีอะไรเนาะแต่ทีนี้ส่วนมากจะเป็นทาง
อืม
FC ชอบปั่นให้เขา
อืม
คิดนู่นนี่นั่น1 2 3 4อะไรประมาณนั้น
อืมอืม แล้วก็สิ่งที่ไม่เข้าใจคือแบบไม่เข้าใจว่าแบบโกรธแค้นอะไรขนาดนั้นเหมือนเขาไปแบบว่าล้างผลาญครอบครัวคุณมาขนาดนั้นเลยเหรอบางทีคนที่เข้าไปคอมเมนต์ไปสนับสนุนเขาเนี่ย
อืม อืม
เราไม่รู้ว่าเขาคิดอะไรอยู่ต้องเป็นคนประเภทไหนเอาตรงๆนะต้องเป็นคนประเภทไหน
อ่า
ไปสนับสนุนคนที่นั่งด่านั่งแซะนั่งว่าคนอื่นได้ทุกเรื่อง
ก็นั่นแหละ
ไม่พอนะสาวกุ๊กนอกจากจะแซะคุณแพรวพราวแล้วใครจะให้กำลังใจแพรวพราวไม่ได้เลยผ่านหมด
โดน ศิลปินหลายคนโดนนี่ศิลปินนักร้องอ่ะเพื่อนร่วมงานด้วยกันน่ะก็โดนไปหลายคนแล้วก็เห็นอยู่แต่ก็ยังไม่สำนึกก็ยังด่าต่อค่ะ
อืม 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 อืม
พอ FC เขาออกมาปกป้องเนาะด้านศิลปินเขาโดนด่าเขาออกมาปกป้องแล้วเขาก็บางคนเขาก็ออกมาฟ้องอย่างหญิงลีอย่างเงี้ยก็ออกมาฟ้องแต่ก็ไม่ได้สำนึกเขาก็ทำต่อทำเรื่อง
อืม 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 อืม
ต่อไปค่ะเขาก็ไม่หยุด แล้วทางบอสตั้มเนาะบอสตั้มก็พูดถูกนะ
อืม อืม
ผู้บริหารเกรียงไกรอ่ะที่จะเปิดวงใหม่อ่ะเขาก็เข้ามาคอมเมนต์แกก็เข้ามาคอมเมนต์
อืม อืมอืม
ในเพจพี่สัญชัยทอล์กอยู่ว่าหากเป็นความผิดที่สังคมได้พิพากษาไปแล้วก็ควรจบได้แล้วถ้านั่นคือสิ่งที่สังคมต้องการหรือลงโทษไปแล้วเขาก็ต่อสู้กับสิ่งที่ทำและสิ่งที่ได้รับอย่างลำบากเช่นกันกว่าจะผ่านมาได้มาวันนี้ขอส่งกำลังใจให้พี่แพรวนะครับใช่
อืม
กว่าจะผ่านมาได้มันไม่ใช่ง่ายๆ
อืม อืม
กลัว ตอนแรกๆที่แกโดนเนาะกลัวโดนทำร้ายโดนอะไรปาของขึ้นเวทีโดนอะไรทุกอย่างเนาะ
อืม
ถ้าคนจิตใจไม่แข็งอ่ะตอนนี้ก็คือตุยไปแล้ว
อืม อืม อืม
นั่นแหละ
อืมควรจบได้แล้วนะไม่มีใครเอาจริงๆนะไม่มีใครในโลกใบนี้ไม่เคยทำผิดพลาด
ใช่
แต่อันเนี้ยคือเขาผิดพลาดเขาขอโทษยอมรับ
คน ใช่ แล้วคนที่ด่าเขาเนาะสาวไอ
อืม
ตัวเองก็ไม่ได้ดี100%นะ ถ้าเป็น คดีถ้าเป็นแบบว่าผัวเมียเนาะเลิกกันหย่ากันแล้วเขาก็จบไปแล้วนะก็ไม่ได้มายุ่งเกี่ยวมาอะไรกันแบบนี้แต่นี่
อืม อืม
ในความคิดเนาะของคุณน่ะที่คุณพยายามทำอยากให้เขาล้ม แบบไม่มีที่ยืนเลยมั้ง
อืม อืมอืม
ไม่ให้เขามีที่ยืนในสังคม
อืม
ประมาณนั้นหรือเปล่าความต้องการของเขาอะที่จะเหยียบย่ำเขาจนจมดินจนไม่มีอะไรจนพยายามสร้างข่าวปั่นข่าวงานไม่มีคนไม่เยอะคนดูน้อยขาดทุน
อืม อืม อืม
แล้วขายบ้านเพื่อจะมาเลี้ยงคนนั้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ยพยายามพูดแล้วก็พอมีสื่อพูดถึงว่าอะแพรวพราวงานนี้ขาดทุนหรือได้กำไรก็ไปด่าว่าเจ้าภาพตอแหล เจ้าภาพสร้างภาพแล้วใครจะบอกว่าได้กำไรอะไรประมาณนี้มันก็มีได้หรือไม่ได้การลงทุนมันก็มีความเสี่ยงทุกคนแหละเนาะ
อืม อืม
มันก็เป็น
อืม
ทุกงานใช่ไหมล่ะ
อืม
แต่นางก็จะไปตามทุกคนเลยนะที่นางเห็นน่ะ
อืม อืม
ติ่งอ่ะ
อืม
ก็พยายามกัด
เอาจริงๆคืออย่างที่ว่าแหละคือ ฉันงงสกูปฉันงงคนที่สนับสนุนเขาแบบเขาโพสต์อะไรเขาอะไรก็เฮลเฮลกับเขาคุณสนับสนุนคนแบบนี้ได้อย่างไร เนาะ
เนาะ
เอาจริงๆอยากให้ทุกคนนะคะมองภาพลึกๆเลยนะว่าคนคนหนึ่งที่มานั่งด่าคนอื่นด่าแบบใช้คำพูดแบบเอาจริงๆนะใช้คำพูดคือขออนุญาตนะคะขอใช้คำชั้นต่ำละเออ ด่าคนแบบใช้คำชั้นต่ำแล้วก็กิริยาท่าทางหน้าตาแบบคือ ต่ำมากจริงๆคุณไปสนับสนุนคนที่ต่ำแบบนี้ได้อย่างไร
แล้วล่าสุดสาวไอ แขวนรูปเขาว่าหน้าสดน่ะเขาแก่งุ้นอย่างนี้ตามอายุ นู่นนี่นั่นแต่ยังไม่ได้เห็นตัวจริงเขานะจ๊ะไม่ได้ชงไม่ได้อะไรนะคะ รู้จักแพรวพราวมา14ปีแล้วหน้ายังเหมือนเดิมค่ะผ่านไป14ปีตอนนี้อายุ37เนาะ
อืม
หน้าตาเหมือนกำลัง20อัพอะ25 26อะ
อืม อืม
อันนี้พูดในความจริงที่เราเห็นตลอดยังชมแกอยู่ว่าเห็นตอนไหนก็หน้าเด็กตลอดเนาะ
อืม อืม
เรานะเป็นรุ่นน้องแกตั้ง2ปีเรายังหน้าแก่กว่าแกอีกเอาพูดตรงๆหน้าสดหน้าอะไรแฟนคลับเขาก็เห็นอยู่นะเขาก็มาคอมเมนต์อยู่นะว่าหน้าสดจริงๆของแพรวพราวน่ะรอดอยู่นะ
อืม อืม
แต่อันนั้นก็คือกล้อง iPhone นะเธอเข้าใจไหมมันเกินจริงทะลุ
อืมอืม
หนังเนื้อเข้าไปหนุ่น
อืมอืม
แล้วก็เอามาแขวนมาว่าเขาอย่างนู้นอย่างนี้แต่หน้าตัวเองอ่ะปาไป50แล้วเนาะ
ขนาดใส่ฟิลเตอร์แล้วยังดู50
ประมาณนั้น
อ่ะทุกคนก็
ไม่มีอะไรจะกัดเขาแล้วไง
เอออ่ะสกุ๊กยังไงเราก็ฝากว่าเรื่องนี้เราก็เห็นด้วยกับคุณสัญชัยเนาะแล้วก็ในเรื่องที่
ค่ะ
FC แฟนคลับแฟนหมอลำเข้าไปคอมเมนต์ว่าควรจบได้แล้วอย่าไปสนับสนุนคนที่มานั่งด่าคนอื่น
ควรจบถูก จบ
แล้วได้ตังค์น่ะ
อืม
ไม่ควรสนับสนุนคนประเภทแบบนี้เลยนะไปสนับสนุนคนที่คุณรักจะดีกว่า
อืม อ่า ใช่แล้วค่ะ
ค่ะอ่ะสำหรับมื้อนี้เราทั้งสองคนก็มาอัปเดตประเด็นนี้ไว้เพียงเท่านี้พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ